กูจะเลิกเล่นหวยแล้วนะ
ทำจริง นี่มึงเมายาย้อมผมเหรอ
เปล่า แต่จะเลิกเล่นจริง มึงคิดตามกูนะ กูถูกเนี่ยกูถูก 1,500 แต่กูเสียกูเสีย 5,000 มึงเข้าใจใช่ปะ มันไม่คุ้มอะมึง
เอาจริงๆนี่มึงเพิ่งรู้ตัวจริงๆเหรอเนี่ย
เอ้า อีนี่ นี่เลิกจริงๆนะ ไม่ได้เล่นนะ 5,000 ที่กูเสียไปทุกงวดทุกงวดนะ ถ้าสมมติกูเก็บตังค์งวดละ 5,000 5,000 นี่กูไปซื้อบ้านได้แหละ กูซื้อที่ที่ต่างจังหวัดได้ด้วย และที่สำคัญนะ ถ้ากูมีที่นะ กูจะขุดบ่อเลี้ยงปลา ดีไหม และก็เลี้ยงไก่ด้วย เพราะว่าไก่อะจะต้องขี้ให้ปลากูกิน
งั้นมึงก็กินปลาผสมขี้ไก่ เลิศ
ครั้งนี้กูเอาจริง
ก็คือลาขาดเลย
ลาขาด แต่ก่อนที่จะลา ขอสักงวด
ว่าแล้ว
มึงเป็นหยังคือดุคือมันแท้มื้อนี่
เอา กูว่าขี้คร้านเนาะ ก็มันตั๊ว
ซุมื้อน่ะนะ กูมาวัดมาว่า กูเห็นมึงนอนเอ็ดเลดเอ็ดเลดอยู่ มื้อนี่มึงเป็นหยังคือขึ้นมื้อหนึ่งมื้อเดียวแท้
นั่นล่ะนิสัยกู คันกูนอนเอเรดเอเรด แม่นกูขี้คร้านล่ะ คันกูเฮ็ดงอกๆแงกที่มันกูมัน มื้อนี้กูมัน มัน โอ้ย กูเอ้ย มามันเถอะเนาะ โอ้ย โอ้ย มันเถอะเนาะ มันแล้วก็มัน มัน มัน มันแล้วก็มัน มัน มัน โอ้ย มันเด้ ขนหัวลุก
นั่นน่ะ มึงไปนอนไสมื้อคืนนี่ บ่มานอนเฮือนนอนซานนั่นน่ะ
นั่น อีแม่ หนูบ่เฮ็ดอีแม่เสียหายดอก มื้อคืนหนูไปนอนกับตำรวจอยู่โรงพักพุ้นน่ะ
บุ้ย อุ้ย แสดงว่าไปเข้าใจลูกสาวไปผิด
จะได้ลูกเขยตำรวจ
อีหล่าไปนอนโรงพักกับตำรวจนะติ
ค่ะ
มึงไปนอนอยู่จังไหนนั่น
หนูนอนในคุก เพิ่นนอนอยู่ทางนอก
มึงอีสาดตัวมึงเอ้ย